คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ผลฮานอยสูตร 2 เมื่อวานนะคะเพื่อนๆฮานอยพิเศษออก 708 แล้วก็ 28 นะคะ เข้าตรงฮานอยสูตร 1 ไปแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ แล้วก็ปกติก็คือ 5 5 3 เราปังมากเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้ 9 ค่ะเพื่อนๆเราเข้าตรง 3 5 5 3 เลยนะคะต้องบอกว่าเด่น 5 ค่ะเพื่อนๆเข้าตรงนี้ค่ะ 5 3 เลขอยู่ในตารางฮานอยสูตร 2 เลยนะคะ ส่วน VIP ก็คือ 802 แล้วก็ 75 นะคะเพื่อนๆ อันนี้เราไม่เข้านะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่วิ่ง 5 ก็ถือว่าเข้านะคะเพื่อนๆ ถ้าวิ่ง 5 นี่เข้าทั้งปกติแล้วก็ VIP เลยค่ะเพื่อนๆ เราไปดูกันต่อที่แนวทางฮานอยสูตร 2 วันนี้กันเลยค่ะ มีเลข 5 นะคะ เลข 2 ค่ะ ตัวเด่นก็คือเลข 6 เหมือนเดิมนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเลข 4 ค่ะ ตัวสุดท้ายคือเลข 0 นะคะ เด่นก็คือเลข 6 ค่ะเพื่อนๆ เลขสูตร 2 เน้นๆเลยนะคะ มี 02 04 05 แล้วก็ 06 ค่ะเพื่อนๆ ตัวต่อไปนะคะก็คือ 24 ค่ะ 25 นะคะ แล้วก็ 26 ค่ะ 45 ค่ะ 46 นะคะ ตัวสุดท้ายก็คือ 56 ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็เลขที่ต้อมชอบมากๆเลยนะคะ ชอบค่ะ ชอบมากๆ ต้อมชอบเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆ มี 22 ค่ะ 22 แล้วก็ 55 นะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูด วิ่งเลข 6 นะคะ แล้วก็รูดเลข 2 เน้นๆเลยนะคะเพื่อนๆ ที่สำคัญนะคะ ต้องบอกไว้ทุกคลิปเลยค่ะว่าอย่าลืมซื้อตัวกลับนะคะเพื่อนๆ วันนี้ต้องขอให้เพื่อนๆทุกคนปังๆรวยๆ เข้าทั้งหวยลาวทั้งหวยฮานอยนะคะเพื่อนๆ ถูกหวยอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ถูกหวยทุกๆงวดค่ะ วันนี้ต้อมไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีเลขเด็ดอะไรฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ